จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยนำหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่จิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาร่วมกันประกอบกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโดยในกิจกรรมได้ร่วมกันทาสีฟุตบาททาสีจอดที่จอดรถนะครับหน้าบริเวณศูนย์ราชการอำเภอตากฟ้าเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้เพื่อป้องกันไม่ให้จอดรถผิดพร้อมกันนี้ครับได้ร่วมกันทำความสะอาดกวาดพื้นและปรับภูมิทัศน์ให้ดูสะอาดรอบศูนย์ราชการสร้างทัศนียภาพที่สวยงามน่ามองเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ครับ
สำหรับวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีและมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาของพม่า พระองค์ได้กอบกู้อิสรภาพของไทยและทำนุบำรุงบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนปกปักรักษาเอกราชของชาติจนทำให้ประเทศไทยจบจนทุกวันนี้ครับจึงถือเอาวันที่ 18 มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยครับ